สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พฤหัส 18 กันยานะครับ ลิเวอร์พูลเป็นทีมชอบเสียวหรือยังไง <laughs> เมื่อคืนนี้อีกแล้วนะครับ หงแดงลงเตะแชมเปี้ยนส์ลีกรอบบอลลีกนัดแรกเนี่ยเจอกับแอตเลติโกมาดริดนะ เปิดขึ้นมาก็เหมือนไม่มีอะไรนะ6 นาทีแรกนำ2ลูกอะแต่สุดท้ายเหมือนเดิมนะครับ <laughs> โดนไล่เสมอแล้วมันจะต้องให้คนดูแบบ ลุ้นจนอะไรต่ออะไรเหนียวไปหมดอ่ะนะ <laughs> สุดท้าย ชนะจนได้นะครับในช่วงทดเวลานะลิเวอร์พูลทำแบบนี้ทุกนัดนะครับฤดูกาลนี้เล่นมา5เกมรวมทุกถ้วยเนี่ย ยิงประตูช่วงท้ายเกมทุกนัดเลย <laughs> กลายเป็น character ของทีมไปแล้วนะครับอาร์เนอร์สล็อต เขามีเวลาของตัวเองนะครับอาร์เนอร์ time นะเมื่อก่อนนี้แมนยูชอบยิงช่วงทดเวลาเงี้ยนะครับ เขามีเฟอร์กี้ time แต่ว่าลิเวอร์พูลตอนนี้ มีอาร์เนอร์ time นะครับ ชอบยิงนาทีบาปว่างั้นเถอะ <laughs> แชมเปี้ยนส์ลีกรอบบอลลีกนัดแรกที่แอนฟิลด์นะครับลิเวอร์พูลเจอกับแอตเลติโกมาดริดทีมตราหมีจากสเปนนะ หงส่งอเล็กซานเดอร์อิซักลงตัวจริงนัดแรกเลยนะครับลงตั้งแต่ต้นเกมเลยนะ ลงในแนวรุกร่วมกับโมซาร่าแล้วก็โคดี้กักโปนะครับ แดนกลางใช้โดมินิกโซบอสไลน์นะครับตัวจริงแทนอเล็กซิสแม็คคาลิสเตอร์แม็กกายังไม่ 100% นะครับส่วนแบ็คขวาใช้เจเรมี่ฟริมปงนะครับแบ็คซ้ายแอนดี้โรเบิร์ตสันนะ ลิเวอร์พูลนัดนี้ ลงเล่นในวันเกิดของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตนะครับสล็อตเกิด 17 กันยายนนะครับอายุ 47 ปีเต็มนะก็ happy birthday กันไปนะครับ ส่วนทางแอตเลติโกมาดริด ใช้อองตวนกริสมันนะครับเล่นเป็นกองหน้า เล่นร่วมกับยาโคโมรัสปาโดรีนะครับ แดนกลางมีคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับนักเตะอังกฤษเป็นตัวหลักอยู่ เปิดมา 6 นาทีแรกนะครับลิเวอร์พูลนำ 2-0 แค่ 4 นาทีเนี่ยโมซาร่ากดฟรีคิกฉลับแอนดี้โรเบอร์สันเปลี่ยนทางเข้าไปนะครับ ขึ้นนำก่อนอย่างรวดเร็วจากนั้นอีก 2 นาทีนะครับโมซาร่า ทำชิ่งกับแรนกราเวนแบกแล้วพี่โมยิงผ่านประตูยานโอบลักนะครับ 6 นาทีหงนำ 2-0 นะ มันก็น่าจะเล่นสบายนะครับแต่ไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าแอตเลติโกมาดริดเนี่ย เขาเป็นทีมที่มีความแน่นอนสูงนะครับ แล้วเป็นทีมที่จิตใจแบบหนักแน่น มีสมาธินิ่งมากๆเลยนะครับ ถึงจะโดนไปชุดเนี่ยแต่เฉยๆนะครับ เป็นทีมอื่นเจอขนาดนี้นี่อาจจะไหล แต่ไม่ใช่ทีมตราหมีนะครับ <laughs> นะ โหนิ่งจริง แอตเลติโกเริ่มตั้งเกมได้นะครับหลังจาก ผ่าน 20 นาทีไปนะครับนะ ใช้เจาะด้านข้างอันตรายมากเลย นาที 31 โรบินเลอนอร์มานนะครับกองหลังแอตเลตี้เนี่ยไปพุ่งเสียบอเล็กซานเดอร์อิซัก เข้าข้อเท้าเต็มๆเลย อิซักลงไปนอนดิ้นนะครับเดอะคอปเสียวเลยบอกโอ้ย เล่นโหดเกินป่ะพี่นะ ยังดีที่อีซัก อดทนนะครับนะ ลุกขึ้นมาเล่นต่อได้ไม่เจ็บนะครับนะเกือบไปแล้วนะครับลูกนี้เจอเข้าไปเต็มๆเลยนะเลโนมานโดนใบเหลืองไปด้วยนะครับนาที39อีซักได้ยิงครั้งแรกนะครับพลิกตัวหาจังหวะยิงสวยแต่ไม่เข้ากรอบนะครับ นาทีต่อมาได้ยิงอีกทีนึงอีซักนะครับ ยิง2ครั้งติดใน2นาทีเลยไอ้ลูก2นี่เกือบเข้านะครับยิงลูกเลียดเข้ากรอบแต่ว่ายานโอบลักประตูแอตเลติโกมาดริดล้มตัวรับได้นะ นาที41ลิเวอร์พูลประสานงานกันสวยนะครับฟลอเรนเวียสจ่ายนะอีซักชิ่งคืนนะครับแล้วเวียสเนี่ยหลุดไปล็อกหลบประตูยานโอบลัก หลบประตูไปแล้วนะครับมีฟริมปงสอดขึ้นมาอีกคนหนึ่งฟริมปงยิงได้นิดนึงอ่ะแต่ว่ามีกองหลัง มากันเอาไว้ได้นะครับนะลิเวอร์พูลอดได้ประตูน่าเสียดายนะครับ จนกระทั่งช่วงทดเวลาครับนาที 45+3 นะ แอตเลติโกมาดริดตีไข่แตกนะครับ ลูกนี้มาร์กอสโยเรนเต้เนี่ยดันขึ้นมานะครับแล้วก็ยิงเสียบมุมเลย นะจาก 2-0 เหลือแค่ 2-1 เท่านั้นนะครับจบครึ่งแรกลิเวอร์พูลนำแบบวาบวิวนะครับ2-1 ครึ่งหลังอิซักยังได้เล่นต่อนะครับกลับลงมาเล่นต่อนะแล้วเกมสู้กันสูสี นาที 51 เป็นทีของทีมตราหมีนะครับบราสปาโดรีเนี่ย หนีรันกราเวนแบกไปได้นะครับแต่ว่ายิงไม่ผ่านอาลิซง นาที 58 ลิเวอร์พูลเปลี่ยน3ตัวนะครับเอคิติเก้คอนเนอร์แบรดลีย์อเล็กซิสแมคคลิสเตอร์ลงมาแทนอีซักฟริมปงแล้วก็โคดี้กักโปนะครับ อีซักได้เล่นเกือบ60 นาทีถือว่าเซอร์ไพรส์อยู่นะครับนะตอนแรกเขาก็บอกว่าเอ้ย45 นาทีนี่คือเก่งแล้วนะครับ แต่เมื่อคืนนี้อยู่เกือบนาทีที่60เลยนะร่างกายดีเกินคาดนะครับ ลิเวอร์พูลพยายามครองบอลนะ เมื่อคืนนี้เล่นดีหลายคนนะครับฟลอเรนเวียสเล่นดีที่สุดนะครับตั้งแต่มาอยู่กับลิเวอร์พูลมานะโดยเฉพาะครึ่งหลังนะครับ ลิเวอร์พูลเกมนี้เนี่ยเล่นดีหลายคนนะครับฟลอเรนเวียสดีสุดเลยตั้งแต่มาอยู่กับลิเวอร์พูลมานะครับโดยเฉพาะครึ่งหลัง วิ่งเยอะนะครับช่วยต่อเกมนะเกมรับก็ช่วยไล่ประกบด้วยนะครับแรนกราเวนแบกก็โดดเด่นนะครับช่วยสกัดลูกอันตรายได้หลายครั้งนะ นาที 65 ลิเวอร์พูลเกือบได้เพิ่มในจังหวะสวนกลับนะครับ ดอมซูบอสไลกับเวียสเนี่ยหลุดทะลุขึ้นมานะครับแล้วเวียสเปิดให้พี่โมนะครับ โมซาร่าตวัดปังชนเสาเต็มๆเลยนะครับ 20 นาทีสุดท้ายแอตเลติโกมาดริดตั้งเกมบุกน่ากลัวนะครับ นะ แอตเลตี้เนี่ยน่ากลัวตรงมีความแน่นอนสูงในการจ่ายบอลนะครับแล้วบอลจังหวะ2เนี่ยมันเข้าทางแอตเลติโกมาดริดมากกว่า นะ ลิเวอร์พูล ตัดบอลค่อนข้างจะยากนะครับเพราะว่าเขาเสียยากไงแอตเลตี้นี่คือจ่ายบอลกันแน่นอนนะครับนะ เพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลค่อนข้างจะกดดันอยู่นะนาที 81 แอตเลติโกมาดริดตีเสมอจนได้นะครับ ได้จากคนเดิมนะครับมาร์กอสโยเรนเต้บอลเล่ฉลับอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์เข้าไปนะครับ 2-2 ทันทีนะ เหมือนเดิมแหละ <laughs> เหมือนเดิมแหละนะครับ เหมือนเกมเจอบอร์นมัธ เหมือนเกมเจอ นิวคาสเซิลใช่ไหมอย่างนี้เลยนะครับ ต้องมาลุ้นช่วงท้ายเนี่ยนะ ลิเวอร์พูลก็เร่งเครื่องนะครับแต่จุดดีของลิเวอร์พูลอยู่ตรงนี้ก็คือถึงแม้ว่าจะเพลี่ยงพล้ำบ้างนะครับแต่ก็ยังเฉยๆนะ ลิเวอร์พูลก็แข็งแกร่งในเรื่องของสภาพจิตใจเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าแอตเลติโกจะแกร่งอย่างเดียวครับลิเวอร์พูลก็โอเคอยู่นะครับมีความเข้มแข็งมีสมาธิไม่ป่วนไม่รวนเหมือนกันนะครับนะช่วงท้ายไม่เป็นไรโดนตีเสมอก็บุกนะครับลิเวอร์พูลก็ตั้งเกมพับสนามบุกนะ ทดเวลา4นาทีหงได้เตะมุมหลายต่อหลายครั้งนะครับ สุดท้ายก็เอาจนได้นะ นาที 92 เวอร์จิลฟานไดค์นะครับมงลูกเตะมุมจากดอมซูบอสไลเข้าไปนะครับ โรเบนเลอนอร์มานประกบไม่อยู่นะครับฟานไดค์หาจังหวะมงได้นะครับแล้วก็ ปังเดียวตรงตาข่ายนะครับ ลิเวอร์พูลกลับมานำ3-2นะครับ หลังจากลูก 3-2 เนี่ย แฟนบอลลิเวอร์พูลก็เทกันสนั่นหวั่นไหวนะครับ เดียโกซิเมโอเน่กุนซือแอตเลติโกมาดริดเนี่ยไปทะเลาะกับคนดูนะครับ ก็คือเกมเนี้ย มีคนดูเป็นแฟนลิเวอร์พูลอยู่คนหนึ่งเนี่ยตะโกนด่าซิเมโอเน่ตลอด <laughs> คือซิเมโอเน่เนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นว่าเขาเป็นคนที่ action เยอะ เวลาทีมได้ประตูเขาจะแบบเฮแบบโอ้โหแบบ เยอะอะนะเพราะนั้นแฟนบอลหงซึ่งอยู่ดูอยู่ข้างหลังเนี่ยก็อาจจะแบบหมั่นไส้เลยประมาณนี้พูดตรงถูกแล้ว ก็เลยแบบตะโกนด่าตะโกนแซวเลยนะ สุดท้ายซิเมโอเน่ของขึ้นนะครับทนไม่ไหวเนี่ย พอโดนนำ3-2หันไปทะเลาะเลยนะครับนะไปทะเลาะกันจะเข้าไปใส่ประมาณนี้ สตาฟต้องเข้ามาห้ามนะ สุดท้ายซิเมโอเน่โดนไล่ออกนะครับโดนใบแดงไล่ออกไปเลยนะ สถานการณ์ในสนามหลังจากลิเวอร์พูลนำ3-2เนี่ยเกมยังเข้มข้นนะครับ นาที 96ลิเวอร์พูลสวนกลับนะโมซาลาห์เปิดจากขวาให้อูโกเอคิติเก้นะครับยืนยิงโล่งๆเลย แต่เก๋มันแปรโด่งข้ามคานน่าเสียดายนะครับปิดเกมไม่สำเร็จนะ แล้วเกือบซวยเอานะครับว่านาทีต่อมาเนี่ยแอตเลติโกบุกขึ้นไปนะครับได้จบด้วยอเล็กซานเดอร์ซอลอตนะครับกองหน้าเขาได้มงนะครับบอลโยนจากขวาเข้ามาเนี่ยข้ามหัวอิบูโคนาเต้นะครับไปลงหัวซอลอตได้มงปัง แต่ ยังเฮงอยู่นะครับลิเวอร์พูลลูกโมซอลตรงตัวอาลีส่งนะครับอาลีรับเอาไว้ได้นะ จบเกมลิเวอร์พูลเฉือนชนะแอตเลติโกมาดริด 3-2 นะครับหงแดงเก็บ 3 แต้มแรกในแชมเปี้ยนส์ลีกปีนี้นะครับ ลิเวอร์พูลรักษาสถิติชนะทุกนัดในฤดูกาลนี้นะครับรวมทุกถ้วยเนี่ยเล่นไป 5 เกมชนะรวด 100% นะครับแต่ว่าทุกเกมก็คือ ยิงประตูชัยในช่วงท้ายทุกนัดนะครับ <laughs> เหลือเชื่อสุดๆไปเลยโอเค นัดหน้านะครับลิเวอร์พูลจะกลับมาเล่นพรีเมียร์ลีก เจอกับเอเวอร์ตันในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้วันเสาร์นี้นะครับ ก็รอดูกันว่าจะมีอะไรแบบนี้อีกหรือเปล่า <laughs> หลังเกมกุนซืออาร์เนอร์สล็อตนะครับเขาบอกว่า วันนี้ลิเวอร์พูลเอาชนะแอตเลติโกด้วยจุดเด่นของ แอตเลติโกมาดริดเองก็คือใช้จิตใจที่แข็งแกร่งนะครับใช้สมาธิเอาชนะนะครับ ความจริงเนี่ยไม่ควรจะต้องมาลุ้นถึงท้ายเกมเพราะว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสหลายครั้งที่จะได้ลูก3แต่ก็ไม่ได้นะครับ นักข่าวก็ถามว่าสล็อตรู้สึกไหมว่าเดี๋ยวก็ยิงได้เดี๋ยวก็ชนะเหมือนที่เคยทำมาตลอดเนี่ยตอนท้ายเนี่ยนะครับสล็อตบอก มันก็ไม่ชัวร์ สล็อตบอกมันก็ไม่ใช่ว่าจะทำได้แบบนี้ทุกนัดนะครับแต่ไม่ว่าจะยิงได้หรือไม่ได้เนี่ยลิเวอร์พูลก็ บทขยี้จนเสียงนกหวีดสุดท้ายเพราะว่านักเตะมีความฟิตนะครับ มีก๊อกสองที่สามารถลุยต่อได้เลยประมาณนี้นะครับ ลิเวอร์พูลชนะตอนท้ายได้เพราะว่ามี3อย่างประสานกันนะครับอันนี้สล็อตบอกก็คือจิตใจแข็งแกร่งนะมีความฟิตร่างกายแข็งแกร่งแล้วก็เล่นบอลอย่างมีคุณภาพนะครับใช่มันต้องหลายอย่างประกอบกันนะ ส่วนคู่อื่นเมื่อคืนนี้นะครับบาเยิร์นมิวนิกเอาชนะเชลซีไป 3-1 นะ นาที 20 บาเยิร์นได้ประตูขึ้นนำนะครับจากลูกที่ไมเคิลโอลิเซ่เนี่ยเปิดจากขวาเข้ามานะครับ แล้วบอลไปโดนเข่าเทรเวอร์ชาโลบา เด้งเข้าประตูตัวเองนะครับชาโลบายิงประตูตัวเองนะครับบาเยิร์นขึ้นนำ 1-0 นาที 27 แฮร์รี่เคนยิงจุดโทษให้บาเยิร์นหนีไปเป็น 2-0 ลูกนี้เคนโดนมอยเซสไคเซโดทำฟาวล์นะครับแล้วลุกขึ้นมาสังหารเองไม่พลาดนะครับ 2-0 แต่นาที 29 เชลซีไล่มา 2-1 นะครับจากโคพาเมอร์ โคขี้หนาวเนี่ยมันเลี้ยงขึ้นมาจากแดนตัวเองเลยนะครับนะแล้วไปฝากบอลทำชิ่งกับมาโลกุสโตก่อนที่โคจะซัดปังเดียวเข้าไปนะครับ ตามมา 2-1 อย่างรวดเร็วนะครับ เกมก็ สูสีอยู่นะครับเล่นกันสนุกแต่บาเยิร์นเล่นในบ้านแข็งแกร่งนะครับมาได้ประตูที่ 3 นาที 63 จากแฮร์รี่เคนนะครับ ลูกนี้ใช้ความขยันนะครับบาเยิร์นขยันไล่เพรสเข้าไปแล้วสุดท้ายมาโลกุสโตแบ็กเชลซีเสียบอลนะครับ แล้วเสียประตูนะบาเยิร์นตัดได้แล้วยิงเข้าไปเลยนะครับจากแฮร์รี่เคน บาเยิร์นมิวนิกชนะเชลซี 3-1 เกมนี้นิโคลัสแจ็กสันได้ลงมาแทนเคนในนาทีสุดท้ายนะครับ แจ็กสันได้เจอกับเชลซีทีมต้นสังกัดตัวเอง คือยูฟ่าเขาไม่ได้มีกฎว่าห้ามไอตัวที่ยืมตัวมาลงเล่นกับทีมตัวเองลงได้นะครับแล้วแจ็กสันเมื่อคืนนี้ก็ลงจริงๆ แต่ว่าอยู่ในสนามไม่นานนะครับแป๊บเดียวไม่มีอะไรนะครับ บาเยิร์น 3 เชลซี 1 ปารีสแซงต์แชร์แมงแชมป์เก่าถล่มอตาลันตาไป 4-0 นะครับ ยิง 4 คน มากินยอส ควิชาควารัชเคเลีย นูโนเมนเดสและกอนซาโลรามอสครับครึ่งแรกก็ 2-0 เกมนี้เปเชได้จุดโทษด้วยนะครับแต่แบรดลีย์บาคูล่ายิงไม่เข้านะครับยิงอย่างแย่เลย <laughs> เบาเกินไปแล้วก็ไม่มุมด้วยนะครับ อาแอ็กซ์แพ้อินเตอร์มิลานคาบ้าน 2-0 มาคุสตูรามทำ2ประตูให้อินเตอร์นะครับ ส่วนอีก2คู่โอลิมเปียกอสเสมอพาฟอส 0-0 สลาเวียปรากเสมอโบโดกลิม 2-2 นะครับ ในส่วนของ คาราบาวคัพรอบ3นะ พลิกล็อกนะครับเมื่อคืนเตะคู่เดียวนะครับบาวคัพรอบ3เนี่ยสวอนซีทีมแชมเปี้ยนชิพพลิกล็อกเขี่ยนอตติงแฮมฟอเรสต์ตกรอบนะครับสวอนซีชนะฟอเรสต์ 3-2 ฟอเรสต์เนี่ยนำก่อน 2-0 นะครับในครึ่งแรก อีกอร์เชซุสทำคนเดียว2ลูกนะ แต่ปรากฏครึ่งหลังเกมพลิกนะครับสวอนซียิง3ประตูรวดเลย ไอ้ลูกเสมอ 2-2 กับแซงชนะ 3-2 เนี่ย ยิงช่วงทดเวลานะครับ เท่ากับหงแดงกับหงขาวเนี่ย ถนัดยิงช่วงทดเวลาทั้งคู่เลย <laughs> สวอนซีนี่คือทีมหงขาวนะครับฉายาเขาอะนะ <laughs> สวอนซีแซงชนะฟอเรสต์ 3-2 เจ้าป่าตกรอบไปนะครับ แอนส์พอสเตโคกลูพี่แอนเนี่ยคุมฟอเรสต์2นัด แพ้ทั้ง2เกมนะครับตอนนี้ก็ค่อนข้างจะเครียดอยู่นะ โอเคส่วนคืนนี้นะครับลุ้นต่อแชมเปี้ยนส์ลีกคืนนี้มี6คู่นะครับ แมนซิตี้เจอนาโปลีนะนิวคาสเซิลเจอบาร์เซโลนานะครับ ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเจอกับกาลาตาสรายนะครับคลับบรูซพบโมนาโก FC โคเปนเฮเกนเจอไบเออร์เลเวอร์คูเซนและสปอร์ติ้งลิสบอนเจอกับไครัตนะครับดูบอลให้สนุก ไม่จำเป็นต้องเล่นการพนันนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านครับพรุ่งนี้คุยต่อเหมือนเดิม ลาไปก่อนสวัสดีครับ